สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Praery P นะคะ ซึ่งณตอนนี้แพรก็จะมารีวิวเคสนะคะของ iPad Air 3 เนาะ ซึ่งเคสอันแรกอันนี้นะคะ เป็นตอนที่แพรซื้อมาตอนที่เครื่องเนี่ยได้ทำการซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็เคสอันนี้เนี่ยซื้อมาตอนหลังนะคะ ซึ่งแพรจะมารีวิวนะคะ ความแตกต่างของ2ตัวนี้นะคะ ว่าความคุ้มค่าแล้วก็ราคาเนี่ยมันต่างกันยังไง เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะตอนแรกมันไม่ได้มีสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะ ก็ข้างในนะคะก็จะเป็นแผ่นซิลิโคนธรรมดาธรรมดาแบบปิดทึบนะคะ แล้วก็ฝาหน้าเนี่ยมันจะมีความแบบว่าสามารถปรับได้หลายท่ามากนะคะ ก็เหมาะสำหรับการดูหนัง ฟังเพลง ดูวิดีโอต่างๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันเป็นรอย การเย็บของเขาเนี่ยมันเป็นแบบว่าเย็บเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเห็นว่ามันสามารถแบบว่าพังได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าแพ้ซ่อมไปหลายรอบมาก เนี่ยกาวยางเต็มไปหมด มีความแบบเป็นกาวยางมาก ตรงนี้มีรางปากกานะคะ แต่ว่าไม่สามารถใส่ Apple Pencil ที่แบบว่าใส่ปอกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวแพรจะลองใส่ให้ดูนะคะ การใส่เนี่ยก็ใส่จากด้านขวาปุ๊บ แล้วก็ยัดไปปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเคสอันนี้เนาะ มันไม่ได้กินฟิล์มเข้าไปข้างในนะคะ ก็มีความบาง บางพอสมควร แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือพังง่ายนะคะ ตรงฝาเปิด ฝาปิดฝาเปิดเนี่ย มันจะพังค่อนข้างง่าย อันนี้คือด้านหลัง ตัวนี้นะคะ แพรซื้อมาอยู่ที่ราคา 300 บาท ไม่รวมสติกเกอร์นะคะ 300 น่าจะ 300 แหละ 350 ประมาณนั้น ซื้อที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ร้านที่แพรไปติดฟิล์มด้วยนั่นเอง ส่วนเจ้าตัวรางปากกาตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่ตัวชาร์จหัวชาร์จนะคะ ที่ต่อกับ สายชาร์จเนาะของเราสามารถใส่ได้ตรงนี้ปึ๊บ แน่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Apple Pencil นะคะ ที่ไม่ได้ใส่ปลอกไว้ก็สามารถ ใส่ได้ตรงนี้ ไม่หลุดนะคะเขย่าให้ดู ไม่หลุดนะคะ โอเค ปึ๊บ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  โอเค แต่ตัวนี้นี่ไม่มีข้างล่างนี่ไม่มีแบบที่ดันตัวข้างตัวชาร์จออกมานะ ก็จะต้องหยิบ แบบนี้ออกมา ปึ๊บก็จะลำบากนิดนึง ตัวนี้ผ่านเคสตัวต่อไปนะคะ เป็นของ APPLESHEEP นะคะ จะเห็นได้ว่ามีโลโก้ของเขาอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งถามว่าเคสนี้ ที่แพรซื้อมาตัดสินใจซื้อมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,000 กว่าบาท ตอนนั้นปกติอยู่ที่ 1,300 กว่ามั้ง แต่ว่าไปซื้อมาตอน เอ้ยไม่ดิ ก็ซื้อมาตอนที่เขาลดราคา ก็เหลือประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ จะเห็นว่าเนี่ยแพรได้ซื้อแบบใหม่มา ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับ การเขียน แล้วก็ด้านหน้าของเขาเนี่ยมันจะมีแบบระบบ Magnet Open Auto เวลาเปิดออกมาเนี่ยหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงผลออกมาทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม Home ถามว่ามันดีอย่างไร มันจะได้แบบว่าช่วยเซฟเรื่องของปุ่ม Home นั่นเอง แล้วก็รางปากกาของเขาเนี่ยมันสามารถใส่ปากกาที่ ใส่พวกปลอกปากกาได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่ใส่ตัวชาร์จเนี่ย มันก็มีไอตัวดันข้างล่างเนี่ยช่องว่างให้ดันเยอะมาก แล้วก็ คือแบบว่าเขาทำออกมาดีนะคะ ดีไซน์แบบว่าสวยมาก นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้เหมือนกัน แล้วข้างหลังอ่ะเป็นแบบว่าแผ่นซิลิโคนใส ซึ่งมันจะเห็นโลโก้ของเราอ่ะ เดี๋ยวแพรจะแสดงสาธิตให้ดูเลยดีกว่าว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งเคสตัวนี้นะคะ เขารับรองมาว่า จะไม่ดันฟิล์มทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆใดๆก็ตามแต่หรือ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เขารับรองว่ามันไม่ดันฟิล์มแน่นอนนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ก็ ปึ๊บ นี่ มันเป็นแบบที่เราสามารถแบบวาดแล้วก็เขียนได้ เนี่ย เราก็จะสามารถเขียนเขียนเขียนแบบองศามันพอดีมือกับเรามากนะคะ แล้วก็ แพรได้ซื้อเขาแถมตัวปลอกปากกามาด้วย1อัน แต่ว่าอันนั้นเป็นสีดำแพรก็เลยซื้อใหม่เป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวนี้ ราคาอยู่ที่100บาท เขาบอกว่าลดให้พิเศษสำหรับแบบว่าซื้อตัวนี้ใช่ไหม ซื้อตัวเคสปุ๊บ คุณจะสามารถซื้อปลอกปากกาเนี่ยได้ แล้วก็ลดพิเศษเหลือ100บาท แต่ราคาจริงยังไม่รู้เท่าไหร่นะ แพรก็เลยซื้อมาอีก2อันก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งซิลิโคนเขาก็จะนุ่มๆนิ่มๆเนาะ <coughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถามว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้นี่จะมีปลอกหัวปากกาข้างบน แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีนะคะ ความยากง่ายในการใส่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะยากกว่าอยู่นิดนึง แต่ว่าตัวข้างบนน่ะ มันจะสามารถถอดตัวแบบว่าที่เก็บหัวชาร์จเนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้ แล้วก็แบบว่าคาไว้ได้เลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำไม่ได้ แต่ความใส่ง่ายเนี่ย มันใส่ง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวแพรก็จะใส่ให้ดู นี่นะคะ สามารถดันเข้าไปได้เลย บึ๊บ แล้วก็คลุมน้อง ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้ปลอกปากกาแล้วนะคะ อ่ะ มาดูระบบ Auto Open กันเลยดีกว่า เดี๋ยวใส่ของให้ครบ เงียบ ระบบ Auto Open นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ magnet ที่สามารถเปิดแล้ว เนี่ย คือมันสามารถเปิดออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม Home แม้แต่นิดเดียว ปุ๊บ Finish ปิด เปิด ปิด เปิด โอ้ สบาย แล้ว magnet นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า magnet ของเขาเนี่ย มีความแบบว่าทนุถนอมต่อ magnet ที่อยู่ในตัวเครื่องเนาะ มันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ย ไม่พังง่ายเหมือนที่ซื้อจากของเถื่อนอื่นๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการเรียน การทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็สามารถตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ขอตัวเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะในการสั่งซื้อตัวเคสของ APPLESHEEP เนี่ย หรือว่าตัวปลอกปากกาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของ APPLESHEEP แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ของเขาจะมีหลายขนาดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นApple iPad รุ่น 2017 iPad รุ่น 2018 2019 หรือ iPad Pro หรือ iPad รุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขามีหมดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นที่ เขาขายด้วยเช่นกัน อย่างเช่นปลอกปากกาเป็นต้น แล้วก็มีหัวปากกาของ Apple Pencil เนาะ ซึ่งเขาบอกว่า ลักษณะเนี่ยเหมือนกับ เราเนี่ยใช้ของตัว Apple Pencil ของแท้เลยนะคะ เหมือนซื้อของแบบของโปรมาอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่า ราคาเนี่ยจะถูกกว่านะคะ นี่นะคะดีไซน์ของเขาเนี่ย จะไม่มีแบบว่า แบบ ได้ตัดเย็บข้างในเนาะ แต่ว่าคือของเขาเนี่ยมีความคงทนมากๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาตกเนี่ยมันจะดูดไว้ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย ตรงแผ่นเนี้ยมันจะดูดไว้ แต่ว่าเวลาเราเขย่ามันก็ เอ้ย ก็ทนอยู่นะ ดูดิ เขย่า ต้องเขย่านิดนึง เวลาตกก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้องกันได้แบบ น่าจะ100%อยู่อะ นี่นะคะ ข้างล่างก็ มีความเป๊ะปัง อยู่นะคะ ข้างบน สวยนะคะ ถือว่าสวย เพราะว่าข้างหลังเนี่ยคือโชว์ลาย Apple ให้แบบว่าคนได้รู้ว่า เฮ้ย ฉันใช้ Apple อยู่อะไรเงี้ย เนี่ย เห็นปะมีความเป๊ะมาก iPad Chip คือเป็นอะไรที่ ทางแบรนด์เขาใส่ใจผู้บริโภค แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบนำเสนอ ความเป็นแบรนด์ของตัวเองไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ กูดแนะนำค่ะ แนะนำมากๆ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดต่อที่ Facebook APPLESHEEP ได้เลยนะคะ ไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ทุกๆคนที่ใช้iPad นะคะ ได้แบบว่ามีอุปกรณ์ดีๆใช้เนาะ มันมีความคุ้มค่าอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายเงินถ้าคุณรักในอุปกรณ์ของคุณนะคะ ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตัว ว่า ไอ้ตรงฟิล์มเนี่ย ตัวฟิล์มเนี่ย ฟิล์มปกติกับฟิล์มกระดาษเนี่ย มันต่างกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวมา spoil ให้ฟัง จบ